ายๆกับอันที่แล้วเลยนะคะ ก็มันก็จะมีตัวฐานนะคะที่อยู่ในรูปการคูณกันนะคะ ซึ่งซึ่งเมื่อกี้เราก็ทำกันมาแล้วล่ะนะคะ แต่ว่าเราก็มาเรียนรูปแบบของสมบัตินี้นะคะ โดยตรงนะคะ เมื่อกี้เราเป็น a ยกกำลัง n นะคะ แล้วก็ยกกำลังยกกำลัง m แล้วก็คูณ n ข้างนอกนะคะ แต่นี้มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่ถามว่าเหมือนกันไหมมันก็เหมือนกันนะคะ คล้ายๆกันเลยก็คือเอาตัวเลขชี้กำลังนอกวงเล็บนะคะ คูณเข้าไปกับตัวที่อยู่ในวงเล็บนะคะ อ่าโอเค ทีนี้อันนี้ตัวอย่างนะคะสี่คูณห้าทั้งหมดยกกำลังสองมันก็คือสี่คูณห้าคูณกันสองตัวนะคะ เพราะมันยกกำลังสองเนาะยกกำลังสองคือคูณกันสองตัว ก็เลยได้ว่ามีสี่สองตัวนะคะ ก็คือสี่ยกกำลังสอง มีห้าสองตัวก็คือห้ากำลังสองนะคะไปข้อที่สองตรงนี้นะคะบรรทัดที่สองตรงนี้นะสองคูณเจ็ดค่ะ มันก็คือสองอ่ะขอสองคูณเจ็ดยกกำลังสามนะคะ ก็คือสองคูณเจ็ดคูณกันสามตัวนะคะ คูณกันสามตัวนะคะ ก็เลยได้ว่ามีสองอยู่ทั้งหมดสามตัวก็คือสองกำลังสามคูณอยู่กับเจ็ดสามตัวเหมือนกันก็คือเจ็ดกำลังสามนั่นเองนะคะ ต่อไปอ่ะบรรทัดที่สามนะคะบรรทัดที่สามก็คือสามคูณสี่ทั้งหมดยกกำลังสามก็คูณกันสามตัวนั่นเองนะคะสามคูณสี่คูณกับสามคูณสี่คูณกับสามคูณสี่นะคะ ก็จะได้สามยกกำลังสามนะคะ คูณอยู่กับสี่ยกกำลังสามเพราะว่าสามมีสามตัวสี่ก็มีสามตัวนะคะ ก็เลยยกกำลังสามนะ ต่อไปข้อนี้นะคะเป็น A B นะคะ A ติดกันกับ B ก็คือ A คูณกับ B นั่นแหละนะคะ ทั้งหมดยกกำลังสามมันก็คือ A คูณ B A คูณ B A คูณ B นะคะสามอันนะคะนี่สามตัวคูณกัน ก็เลยได้ว่ามี A อยู่สามตัว แล้วก็คูณอยู่กับ B อีกสามตัวนะคะ ต่อไปข้อนี้ มันมีสามติดกับ A นะคะ มันก็คือสามคูณอยู่กับ A นั่นเองนะคะสามคูณอยู่กับ A แล้วมันยกกำลังสองก็หมายความว่ามันคูณกันอยู่สองตัวนะคะสามคูณ A แล้วก็คูณกับสามคูณ A นะคะ ก็เลยได้ว่าสามยกกำลังสองคูณกับ A ยกกำลังสองนั่นเองนะ ต่อไปนะคะห้า เอ บี ทั้งหมดยกกำลังสามนะคะ ก็คือห้าคูณ A คูณ B นะคะสามวงเล็บนะคะ คูณกันห้าคูณ A คูณ B นะคะ แล้วก็คูณอยู่กับห้าคูณ A คูณ B นะคะเนี่ยยกกำลังสามก็หมายถึงคูณกันอยู่สามตัว เพราะฉะนั้นจะได้ว่ามีห้า สามตัว คูณอยู่กับ A สามตัว คูณอยู่กับ B สามตัวนะคะ มันก็คือการที่เราอ่ะเอาเลขชี้กำลังอ่ะคูณเข้าไปนั่นแหละนะคะ เหมือนกันนะคะ เหมือนกันเลย ต่อไปข้อนี้นะคะหกอ่ะลบหกค่ะลบหก คูณ y นะคะลบหกคูณ y แล้วก็ยกกำลังสี่หมายความว่า เอาลบหกคูณ y เนี่ยนะคะคูณกันสี่วงเล็บนั่นเองคูณกันสี่วงเล็บคูณกันสี่วงเล็บ คูณกันสี่วงเล็บคูณกันสี่วงเล็บ อ่านะคะคูณเสร็จแล้วนะคะก็จะได้ว่ามีลบหก ทั้งหมดสี่ตัว แล้วก็มี y ทั้งหมดสี่ตัวนะคะก็เลยได้เท่านี้นะ โอเคเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเรามีตัวที่อยู่ในวงเล็บนะคะ ยกกำลังหนึ่งอะเนาะคูณกับ ยกกำลังอะไรไม่รู้ข้างนอกนะคะเราก็เอาเลขชี้กำลังเข้าไปคูณกันได้เลยนะคะเหมือนกันกับไอ้ที่ผ่านมา มาดูตัวอย่างนิดนึงนะคะตัวอย่างบอกว่าสามคูณสองนะคะยกทั้งหมดยกกำลังสามก็คือเอาสามนะคะไปยกกำลังสามแล้วก็เอาสองไปยกกำลังสามนั่นเอง มันก็มาจากสามยกกำลังหนึ่ง คูณสาม นะคะสองยกกำลังหนึ่งคูณสามนะคะเนี่ยมันก็มาจากตัวเดียวกันนะคะกับที่เราเคยเรียนผ่านมาแล้ว นะคะก็เลยได้ เท่านี้นะคะสามยกกำลังสามคูณสองกำลังสามนั่นเองซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าจงหาค่าของเลขยกกำลังคำว่าหาค่าของเลขยกกำลังก็คือถ้ามันเป็นตัวเลขที่เราสามารถคูณกันได้นะคะแล้วก็คูณกันเลย สามยกกำลังสามก็คือสามคูณกันสามตัว นะคะสามสามเป็นเก้าเก้าสามยี่สิบเจ็ดนะคะก็เลยได้ยี่สิบเจ็ดออกมาสองยกกำลังสามก็คือสองคูณกันสามตัว สองคูณสองเป็นสี่สี่คูณสองเป็นแปดก็เลยได้แปดออกมานะคะซึ่งเราเอายี่สิบเจ็ดไปคูณแปดเนี่ยมันก็จะได้สองร้อย สิบหกค่ะเป็นคำตอบนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะข้อที่สองตัวนี้ก็เอาเลขชี้กำลังคูณเข้าไปนะคะก็จะได้เป็นสามกำลังหนึ่งคูณสอง a กำลังหนึ่งคูณสองนะคะซึ่งมันก็คือ สามกำลังสอง a กำลังสองนั่นเองนะคะแล้วก็ วงเล็บนี้นะคะคือสี่กำลังอุ้ย ใครอะ หนูลบออกให้ครู สี่กำลัง หนึ่งคูณสามนะคะแล้วก็ a กำลังหนึ่งคูณสามนะคะ ก็จะได้เป็นสามกำลังสอง a กำลังสองสี่กำลังสามอ่ะเนี่ยสี่กำลังสาม a กำลังสามนะคะได้ดังนี้ นะ จากนั้นนะคะพอได้แล้วสามกำลังสามก็คือเก้านะ ส่วน a นะคะ a กับ a ตัวเนี้ยนะคะ มันก็คือตัวแปรเดียวกันครูเคยบอกแล้วว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้นะคะ มันมีสองตัวแบบนี้ เราก็เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยนะคะ ก็คือเอาเลขชี้กำลังสองบวกกับสามนะ แล้วก็เลขสี่ยกกำลังสามตรงนี้นะคะสี่คูณสี่เป็นสิบหก สิบหกคูณสี่ได้หกสิบสี่นะคะ ได้ตัวนี้ออกมา จากนั้นเอาเก้าไปคูณกับหกสิบสี่ เก้าคูณหกสิบสี่ก็ได้ห้าร้อยเจ็ดสิบหก a ตรงนี้นะคะ เอาเลขชี้บวกกันแล้วนะคะสองบวกสามก็เลยได้ a ยกกำลังห้า ต่อไป เอ่อ ข้อสามนะคะ ข้อสาม ก็เหมือนเดิมค่ะ เอาห้าคูณกับเลขชี้กำลัง เอ้ย เอาสองคูณกับเลขชี้กำลังเข้าไปนะคะ ก็จะได้เป็นห้ายกกำลังสอง y ยกกำลังสอง แล้วก็ z ยกกำลังสอง ตัวนี้ก็คือ y ยกกำลังห้า แล้วก็ z ยกกำลังห้านะคะ เนื่องจากเลขชี้กำลังข้างนอกมันเป็นเลขห้า นะคะ คูณกันเสร็จแล้ว บังเอิญว่ามันมี y นะคะสองตัวนะคะ เสือเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ z ก็มีสองตัวเหมือนกันนะคะ เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ เอาเลขชี้กำลังบวกกันก็เลยได้ y ยกกำลังเจ็ด z ยกกำลังเจ็ด ห้ายกกำลังสองก็คือห้าคูณห้า ห้าคูณห้าก็เลยได้ยี่สิบห้านะคะ เราก็เลยตอบ ยี่สิบห้า y กำลังเจ็ด z กำลังเจ็ดนั่นเองนะคะ